ของหนู
เอาตรงๆนะเอาจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
ของหนูห้าร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบ
ตอนนี้ขาดไป ตอนนี้ขาดไปสี่ร้อยค่ะ
จะต้องได้เพิ่มสี่ร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเธอล่ะ
ต้องนับยังไงเหรอครับต้องต้องกดดีก่อนใช่ไหมครับ
คุณนาวาสอนน้องหน่อยเดี๋ยว
เอ่อ ตอนนี้หนูทำไงอยู่ ตอนนี้หนูทำอะไรไปแล้วบ้าง
ผมไปอัพไอ อีพิสกี้ผิดนะครับ
โอเค เป็นขั้นสองใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นหนู reset skill หรือยัง
ยังเลยครับ
โอเค หนูต้องกด reset skill ก่อน ตอนนี้หนูแบบว่าจำจดจำค่าสังคมของหนูไว้ก่อน
อ๋อ ได้ครับ
โอเค หนู reset skill ทั้งหมดแล้วก็หนูต้อง up ใหม่อ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าเรียนรู้คาถาใหม่
ใช่ reset ใหม่แล้วก็เรียนรู้ใหม่
ใช่
แต่ว่าค่าสังคมนายจะได้คืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เรียนรู้ใหม่ ใช่ เรียนรู้ใหม่แล้วก็เหลือเหลือเท่าไหร่ แบบว่าใช้ไปเท่าไหร่ ก็หักลบมา
อ๋อโอเคครับ
เออโก้นายก็
นี่ดีนะเขาคืนตั้งห้า
จากที่ตอนแรก
พูดหยาบจังเลยนะ
สิบเปอร์เซ็นต์
คุณแม่ของหนูสี่ร้อยค่ะ
เออ หน้านายก็ดอกเอ๊ะ
ใช้ถึงเท่านี้กันแล้วกัน
ได้ค่ะ จะนอนแล้วเหรอคะ
อืมรู้สึกคันคันตา
คันตาเหรอคะ
อืม
Tomorrow ออกสำรวจกี่โมงนะครับ
ไม่หรอกคนหล่อ
เอ๊ะ หนูแจ้งพี่ไปแล้วนะ
ไม่ฟัง
เอ๊ะ
เออ พี่ไม่ฟังเหรอ
แจ้ง ยังนะ
อะไรอ่ะต้นไม้ติดแล้ว
เฮ้ย หนูเล่าให้พี่ฟังไปแล้ว
กี่โมงนะครับ
เขาไม่ไป
อ๋อหัวหน้านายเลยน่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้ย
เอาคิดว่าไปสำรวจนานอะ
ก็หนูบอกพี่ไปแล้วว่าเขาไม่ไป
Yes
ใช่
งั้นก็สำรวจในป่ารัตติกาลก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ถูกค่ะ
ท่านคันตาท่านจะนอนแล้วคุณแม่อย่ามายุ่งวุ่นวายกับแม่ฉัน
เฮ้ย
น่าจะขึ้นตาผม
อะไรขึ้นตานะคะ
ภูมิแพ้นะ
น่าจะเป็นที่ฝุ่น
อืม
แต่แต่ละคนทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
ทำร้ายร่างกายกันอีกแล้วสินะ
เนี่ย หนึ่งพันพอดีเลยครับ
ฮะ นายปีหนึ่งเองนะหนึ่งพันได้ไง
ไม่ครับอันละสองร้อยไม่ใช่เหรอครับห้าร้อยไม่ใช่เหรอครับไอเมื่อกี้ที่เราเรียนอะ
บรูค
ฮะ
เป็นไปไม่ได้ น้องเขาจะมีหนึ่งพันเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าที่ต้องอัพนะครับมันใช้หนึ่งพันนะครับที่รีไปอะ
อืมยังไงนะ
อ๋อต้องลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยนายต้องนาย reset ยัง
ไม่นาย
รีรี reset แล้วครับ
reset แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
แล้วนายเนี่ย เออเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ผมเหลือ เก้าร้อยสิบครับ
แล้วนายก็ up อันที่นายคิดว่ามีอ่ะ
ไม่ในตอนแรกนายคิดยังว่านายมีเท่าไหร่
ตอนแรกนายมีเท่าไหร่
ตอนแรกมีเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอเค ก็จำไว้เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอเคงั้นก็อัพไป
ตอนนี้ก็ up ไป
อัพไปแล้วก็นายก็จะเหลือ
ตอนแรกมีเจ็ดร้อยห้าสิบตอนนี้เก้าร้อยสิบมันก็แค่สองร้อยหกสิบเองนี่ที่เพิ่มมา
ก็มันแบบว่าคืนนะครับตอนที่เรา reset ก็ต้องรอให้น้องอัพก่อนว่ามันเหลือเท่าไหร่
ไม่สิ มันแค่ร้อยห้าสิบเองนี่ ถูกไหม
คาถานั้นใช่ไหมล่ะครับ
เขาเหลือเก้าร้อยสิบก็เขา reset ไปมันมัน reset หมดเลยไม่ใช่เหรอ
มันต้อง ใช่แล้ว reset หมดเลย
อ้าวหมวงเป็นอะไร
นี่คุณแม่จะเดินกลับด้วยเหรอคะ
อ้าวเขาบอกว่าห้ามผ่าน
นั่นสิคะ แล้วจะไปทางไหนล่ะ ขวามือไหมคะ
หมวงเขาว่าไปถามที่ทำไมถึงห้ามผ่าน
น่าน่าจะเป็น
เขาอาจจะซ้อมกันอยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นของชมรมประลองเวท
อันนี้ คืออะไรนะครับ
ต้องทำยังไงครับ
เป็นชมรมประลองเวทนะครับเขาใช้ตรงนี้ซ้อมนะ
เดินไปยังไงอ่ะ
อ้าวแล้วปกติเราต้องไปทางไหนนะ
นี่ไงก็รอศาส
ทางขวามือ
ปกติเขาไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
เราต้องไป
เหมือนว่าเหมือนเหมือนวันนี้เขาเปลี่ยน
ฝั่ง
เหมือนว่าตรงนี้เขาแยกกันซ้อมเป็นกลุ่มนะครับ
กัน
เราคงเดินด้อๆไปก็ได้นะ
เขาน่าจะแบบว่าแบ่งกลุ่มใหญ่
นี่เขาห้ามถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินตรงนี้
ๆ yes
ไม่คิดถึงคุณพัมสกินจังเลยอันเดร
เออนั่นน่ะสิ
นั่นสิ ฉันก็คิดถึง
ภาวะคิดถึงทุกคนเลย คิดถึงลูลู
อ้าว
โนคิดถึงความสกินคิดถึงคนนู้นคนนี้คนนั้น
อ่า
ก็หนูก็คิดถึงคุณแม่ คือหนูห้ามคิดถึงใครเลยเหรอคะ
อ่ะไม่ได้ว่าอะไรเลย ก็แค่บอกไปคิดถึงคนเยอะจังเลย
ก็เป็นคน friendly นะคะ รู้จักคนเยอะ
เท่กัน
ทีมซ้อม
ชอบคิดถึงคนค่ะ
ทีมซ้อมอะไรนะครับ
นี่ไงประลองเวทน่ะ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเขาหรอ
แล้วแบบว่าคุณแม่ไม่เคยคิดถึงใครหรอคะ
ลงแบบทีมครับ
อ๋อ
อืม
ใช่ตอนที่แบบว่าเขา
ก็มีบ้าง
เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่
เห็นไหมล่ะคะคิดถึงนะดี
ผม
อ่าฮะ
อะไรผิดอ่ะ
อ้าว คิดถึงจัง
แต่แบบประลองเวทแบบเดียวนี้ผมได้ฝึกวิชาเรียบร้อยนะครับ
อืม
จริงเหรอ หาเจอได้ไง
เมื่อกี้เลย
ผมขับวนทั่ว
ว่าไง
มาสอนน้อง
สอนอะไรกันนะครับ
ใช่
ๆ ก็คาถา
เขาเรียกว่า
Expelliarmus กับ
Protego แล้วก็ Arresto Momentum
ใช่ อะไรคะ
ระยะทาง
นึกนานจังเลย
สามารถใจเย็นและสามารถเป็นผู้
หนูกำลังนึกอยู่
ใช่แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้นายโดนฉันกับพี่บุ๊กแล้วก็
ตอนแรกก็คิดว่า
ทีเผลอ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นการเว้นวรรคอ๋อไม่ dead air
ไม่เผลอนะพี่บุ๊กเลย
ใช่ค่ะนึกอยู่ค่ะ
ใช่
ฉันเผลออยู่
บิลลี่ก่อน
ฉันแบบคือฉันเรียนรู้คาถามารวดแบบเร็วเกินไป แบบว่าแทนที่ฉันจะใช้ Arresto Momentum ฉันกลายเป็น Lumos แทน
สีดำพร้อม
อืม
สีขาว
เสียงเหินเชียว
พร้อมแล้ววิ่งออกมาได้เลย
เกิดอะไรขึ้น
รอบแรกที่ฉันสลบพี่บุ๊กมัดฉัน
อืม
ใช่เหรอ
ฮาวายอย่าลืมนะบอกหวายด้วยนะ
โดนลุม
เรื่องอะไรคะ
ผ่านอะไรก็สักอย่างอะของเขาน่ะ
เรื่องคาถานั้นไง
ค่ะ ได้เลย
เงา
แมวเหรอ
นายไปฝึกมาได้ยังไงบิลลี่ท่านี้เนี่ย
อะไรเหรอ
ไปฝึกมาจากไหน
อ้าวฝึกมาจากการลอกเลียนแบบรุ่นพี่ไงเห็นรุ่นพี่ทำ
รุ่นพี่
ก็เลยลองทำตาม
ชื่อ
หลายๆคน
อู้อะไรนั่น
ไปดีกว่า
อะไรหรอ อะไรหรอ
มวง
ลาปิดัส
นั่นสิวิ่งไปดู
ลาปิดัส
แต่คุณโซเฟียไม่ได้โมโหอะไรใช่ไหมนะเสียงระเบิดขนาดนั้น
แบบว่าถ้าเสียงระเบิดขนาดนี้คือเป็นเสียงคุณโซเฟียระเบิดหรอ
หรอเดี๋ยวดูสิ
คุณโซเฟียคงไม่ระเบิดห้องทำงานตัวเองหรอกนะครับ
อย่านะ อย่าดิ
กันอีกแล้วเหรอไม่รู้
อย่า
แมวกัดกันอีกแล้วเหรอ
ช่วยด้วย
เริ่ม
ทำไรเลยทำไรช่วยด้วย
แมวกัดกันจริงด้วย คือแมวกัดกันเขาก็เอออยากร่วมด้วยดิจุดจัดการ
ช่วยด้วยเพื่อนรักเพื่อนรักช่วยฉันด้วย เพื่อนรักช่วยฉันด้วย เพื่อนรักช่วยฉันด้วยรู้เถอะ ฉันเหมือนกันอันรู้เถอะฟินิเต้ให้ฉันหน่อย
<laughs>
คือมันมีแมว ในเนี่ย สรุปหายเท่าไหร่
เสียงจากไหนอะครับ
ฉันคือเสียงจากไม้กายสิทธิ์ของเธอ
อ๋อ สักครู่นะครับ
หายเท่าไหร่ จบ เอรอน
หายไปร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบครับ
นิดเดียวเองนี่ก็เก็บเองได้นี่จ๊ะ
อ่ะ เงินเยอะอยู่นะครับ
หาก่อน มีอยู่นะให้ให้ เออเดินไม่หยุด อยู่ไหนแล้ววะ ไอเดียอะไรแล้วหก เก้าเจ็ด ได้ไหมเอ่ย
ยังไม่ได้เลยนะครับ
ให้ไปแล้ว ดูดี
อ๋อได้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ๆ
ไม่รู้เรื่องเลยเขาพี่สอนตอนไหนอะ
อ๋อ นี่มันเด็กพิเศษอะ
หมายถึงออทิสติกนะครับใช่
เด็กพิเศษ
ใช่ออทิสติกจ้ะเป็นเด็กพิเศษ
โอ้ สวัสดีครับศาสตราจารย์อาเบเลียส
อืม สวัสดีคุณสตาร์
ทุกคนน่าจะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ
ดีจ้ะ
สวัสดีครับศาสตรา
และสิเด็กฝึก
ขอบคุณมากนะครับ
ศาสตราจารย์ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีจ้ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
เราจะไปไหนกัน
โอเซ่นายจะมากับพวกบิลลี่หรือเปล่าหมายถึงหลังยามวิกาลหมายถึงตอนเช้าน่ะ
ฮะฮะอะไรยามวิการอะไร
หมายถึงหลังยามวิกาลไงก็คือตอนเช้า
โอ้ จะว่าไปศาสตราจารย์เป็นครับ เราแข่งวันไหนแล้วครับ
แข่งอะไร
ไอ้แข่งอะไรที่ฝึกเนี่ยครับ
ต้องถามน้องๆเขาหน่อยว่าแข่งวันไหน วันที่หกใช่ไหม
เริ่มวันที่หกแล้วก็น่าจะจบเอ่อจบปีการศึกษาแล้วป่ะนะ
วัน
มันคือการแข่งอะไรเหรอ
ที่หก
เป็นทุนเอ่อเป็นเก็บแต้มอะครับ
แข่ง
ของประลองเวทหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ดี
เป็น
อยู่ชมรมประลองเวทหรือเปล่านะคุณวาเลนติโนอาร์คสตาร์
เอ่อไม่ได้อยู่นะครับ ผมไม่ว่างเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วฝันร้ายฉันตายแล้ว
มันจำกัดชั้น
เหมือนว่าจะรวมกันเลยนะปีหนึ่งถึงปีเจ็ดนะ
จำกัดแค่คาถาครับ
รุ่นพี่จะเข้าเหรอครับ
เราเก้าคนของเราอะปีหนึ่ง
เอ่อไม่นะไม่ไม่มีเหตุผลที่เข้านะ
ไม่เป็นไร ไม่มีผลชั้นปีอะถ้าเกิดว่าประลอง
พี่ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะเอาแชมป์อีกทำไม
เดี่ยว
อื้อหือ
แต่แต่ free for all อะมีผล
แค่เมื่อวานพี่ก็
มีผลเยอะอยู่
แชมป์เกินไปแล้วนะ
เมื่อวานอะไรนะ
เมื่อวานที่มีการแข่งปะทะกันระหว่างรุ่นพี่สตาฟประมาณสี่สิบกว่าคนไงพี่ชนะหมดเลย
แข่งไอกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ที่ประลองเวทนะ
อ๋อ
อ่าพี่วาเลนติโนแล้วเพื่อนพี่ได้หรือยัง
ได้แล้ว
เจอกันน่ะ
สวัสดีครับ
<coughs>
ขายเท่าไหร่ ปกติเขาก็ขายแสนสอง สติ๊กเกอร์พี่หมดแล้วนะ หมดแล้ว
ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะ ลมหายใจ บทเพลงจะกลับอันที่ไหนวะ อืม ไม่รู้
ตอนนี้พี่โนว่าความทรงจำหายไปน่ะ แล้วก็มีเด็กหลายคนพยายามจะตามสืบเรื่องนี้ ว่าพี่ความว่าพี่โนว่าความทรงจำหายไปได้อย่างไร
ไม่น่าเลยไม่น่า
เด็กก็พูดถึงเรื่องกระเป๋ากันเต็มไปหมดเลยค่ะ
นึกว่าจะเป็นขนมก็อุตส่าห์รับอ่ะ
นั่นไม่ใช่รอยที่เกิดจากฟักทองระเบิดใช่ไหม
เออเออฟักทองระเบิดนะคะ
แล้วทำไมมีฟักทองระเบิดอยู่แถวนี้
อ่า รุ่นพี่
กระเป๋า แบบว่าเด็กๆทุกคนพูดกันหมดเลยค่ะว่ากระเป๋า
ศาสตราจารย์สวัสดีค่ะ
หนูก็พยายามจะมองว่าคือกระเป๋าอะไร
ฉันถามว่าทำไมถึงมีฟักทองระเบิดอยู่แถวนี้
ของผมเองนะ
เป็นบอกว่าฟักทองเหลือจากกิจกรรมเมื่อวานนะคะศาสตราจารย์
แล้วพวกเธอสามารถเอามาเล่น
อยากเห็นจัง